ครับระหว่างไอเดียขอนแก่นกับสุพรีมนครศรีครับ
เอาละครับเซตนี้นี่เซตที่3นะครับไอเดียนั้นต้องการเซตนี้นะครับเพื่อจะเก็บชัยชนะและเป็นแชมป์ในรายการนี้ไป สุพรีมต้องการเซตนี้นะครับเพื่อจะต่ออายุของตัวเองนะครับ ดังนั้นวันนี้นี่แต่ละทีมนี่ผมเชื่อแล้วกันครับว่าเกินร้อยครับเซตนี้ครับ
วรพรครับเสิร์ฟไปก่อน นุสระยกให้กับอนุมาครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับลูกนี้ครับนานๆจะเห็นสักทีครับเต็มเต็มมือเลยครับอนุมาตบใส่บล็อกของปลื้มจิต
นี่ครับ คราวนี้ไม่พลาดครับ
สุพรีมนะครับเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เอาละครับเสี่ยงเสิร์ฟแล้วนะครับนี่นะครับเสิร์ฟดีครับแล้วก็เป็นโอกาสครับ
นี่แล้วดูครับยังตีไม่ตายครับ นึกว่าจะเป็นอนุมาเอาแล้วครับมาแล้วครับสุพรีมปลื้มจิตครับ
ครับ เรียบร้อย ครับน่าอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าสถานการณ์ของสุพรีมนะครับคงอารมณ์คงความรู้สึกเอาไว้ได้อย่างนี้นี่ ผมว่ามีโอกาสครับสุพรีมในเซตนี้
คือต้องบี้ให้สุดครับแล้วเสิร์ฟดีครับล้นมาโอกาสเป็นของสุพรีมแล้ววรรณพรให้กับปลื้มจิตเคาะแต่ว่ายังรองไว้ได้หน้าแล้วได้ฟาวแล้วครับ
เล่นบอล2จังหวะนะครับ
ครับ
ถือว่าลูกนี้เล่นบอล2จังหวะครับผู้เล่นนั้นพยายามจะประท้วงว่า ไม่เล่น2จังหวะนะครับแต่กรรมการผู้ตัดสินบอกว่าลูกนี้เล่นบอล2จังหวะ
3-0ครับวรรณพรเสิร์ฟหน้าแล้วนี่ครับเสิร์ฟได้ดีครับ เอ็มออนพานุสิทธิ์ไปไม่ถึงครับ4-0ต้องเอาให้สุดครับ และไอเดียขอนแก่นครับไม่ไหวครับต้องเรียกเวลานอกเบรกไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงนี้ครับเราไปพักชมสิ่งน่าสนใจกันสักครู่ครับ ดูเครียดนะครับทางด้านของ
อาจารย์นิพนธ์
จันกับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเรามาดูนะครับว่าสุพรีมนั้น ในตอนต้นเซตที่3เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับ มาลูกนี้ขอนแก่นตบออกไปนี่ครับถูกผู้เล่นของทางสุพรีมได้แต้มนะครับ
ดาวนึกแจ้งครับ เอาครับบอลเสิร์ฟของไอเดียขอนแก่นนุสราต้อมคำ เสิร์ฟจังหวะนี้มา บอลแรกโอ้โหแล้วปลื้มจิตครับตีดีแล้วออนุมาจังหวะนี้ยังพุ่งตัวไปรับไว้ได้ครับพรพิมลกันบางใส่บล็อกเลยครับโอ้นึกว่าซุปเปอร์แมนครับบินแบบนั้น
แล้วครับท่านผู้ชมครับอย่างนี้ผมบอกนะครับว่าสุพรีมนะครับเมื่อเซตที่แล้วต้นเซตนี้ก็ถือว่าทำได้ดีแต่ช่วงปลายเซตนั้นไปแผ่ว ดูนะครับว่าเซตนี้จะคงอารมณ์ได้ตลอดเซตหรือเปล่า
บัวลีครับเสิร์ฟเอาละครับนุสรา ยกจังหวะนี้ยังติดบล็อกอนุมาอีกครั้งหนึ่งให้กับเอ็มออนติดบล็อกอีกครั้งครับโอ้ super block ของ ปลื้มจิตพินขาวครับ
ถือว่านำห่างทีเดียวนะครับ5แต้มนี่ครับ
นี่ครับโอ้โห มันนะครับแบบนี้ เนี่ยกระตุ้นครับเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของสุพรีมนครศรีจริงๆครับ เมื่อวานนี้แทบจะเป็นเหมือนลิเบโร่ไปด้วยครับจังหวะงัดบอลขึ้นมาหลายครั้งทำได้ดีแล้วบอลบุกของไอเดียขอนแก่นยังรองไว้ได้ครับเพิ่มจิต เอ็มออนยกมาให้กับออนุมาครับซีใส่บล็อกโอ้โหแล้วยังมีตัวหลังอยู่หนึ่งคนครับขอช่วยกันบางใส่บ้างครับ และจังหวะนี้ครับไอเดียขอนแก่นยังไม่ผ่านบล็อกออนุมาแก้ไขยังได้ครับเอาละครับวรรณพรให้กับปลื้มจิตจังหวะนี้มา โอ้
ผู้เล่นของขอนแก่นนั้นไปรอไว้เลยครับเพราะรู้ว่าลูกนี้นี่ต้องจ่ายปลื้มจิตแน่ครับขึ้นบล็อกสั้นทีเดียว2คนเลยนะครับ
ครับ โอ้จังหวะพลิกแพลงของอนุมาก็ทำได้ดีด้วยนะครับ
อนุมาลูกเมื่อสักครู่นี้ค่อนข้างจะเจ็บนะครับเพราะว่าเป็นลูกที่ผิดธรรมชาตินะครับแต่ต้องฝืนตบไปนะครับ
เอาละครับได้ใจครับอู้สุภตาตีหลุดออกไปครับ
นี่นะครับสุพรีมนั้นต้องคงอารมณ์ให้ได้นะครับต้องเล่นละเอียดละออมากขึ้นนะครับบอลไหนที่ไม่สมควรจะเสี่ยงนะครับ ต้องเล่นแล้วกลับมาทำใหม่ ไอเดียต้องเก็บเซตนี้ให้ได้ครับ
โอ้แล้วอนุมัติเสิร์ฟแบบนี้ครับน่ายัง เสิร์ฟออกไปครับ7-3บอลเสิร์ฟของอนุมา นี่ครับโอ้โห นิดเดียวเท่านั้นครับ
เสิร์ฟเปลี่ยนทิศทางนะครับถ้าลงสนามก็ไม่ต้องขยับกันแล้วครับลูกนี้
มาดูปลื้มจิตเสิร์ฟบ้างครับคราวนี้ นี่ครับเสิร์ฟหน้าหลุดออกไปเหมือนกันครับวิถีบอล
4-7นะครับไอเดียนั้นขยับไล่มาเป็น4-7นะครับตามอยู่3แต้มนะครับ ก็ถือว่าไม่ห่างนะครับ สุพรีมนั้นต้องหนีมากกว่านี้ครับ
แล้วเสิร์ฟดีครับแต่ว่าจังหวะนี้สุทัศตา พอข้ามไปก่อนกิติยากรให้กับถาปพันธ์ใส่จังหวะนี้โอ้โห
ถามว่าพันนี้ก็ยังไม่พลาดเลยนะครับขึ้นตบแต่ละครั้งนี่ ยังไม่พลาด5-7แล้วนะครับไอเดียครับ
ดาวนึกแจ้งครับเสิร์ฟ คราวนี้เสิร์ฟไปติดตาข่ายครับ แล้วก็เป็นสุพรีมนครศรีครับที่เข้าป้ายไปก่อนครับช่วงเวลานอกทางเทคนิคครับเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่กันก่อนครับ กลับมาชมกันต่อครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นทางด้านของสุพรีมนะครับ ที่ดูดีกว่า
ก็ ยุทธวิธีในการบล็อกของสุพรีมนั้นมาเซตนี้นี่ทำได้มากขึ้นนะครับ
นี่ครับ วันทาบัวแก้วกับมริกากันทองนะครับก็มาชมข้างสนามนะครับหลังจากที่จบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนครนนท์นี้ได้อันดับ4
เอาละครับกลับเข้ามาชมการแข่งขันกันต่อนะครับ สุพรีมนั้นนำอยู่8-5ครับ
พรพิมลกันบางครับเสิร์ฟบอลแรกมาดีครับกิริยากรให้จังหวะนี้เอ็มออน ไม่พลาดครับ
รับลูกแรกดีนะครับ ถ้ารับลูกแรกสวยอย่างนี้ก็ไม่ต้องกันแล้วครับดูครับเหลือเดียวๆครับเหมือนจะไม่มีบล็อกเลยครับ
สุภัตตานิชฉีกตะตัวตามไปแก้วกัลยานะครับตรงกลางเลยว่าง เสิร์ฟดีด้วยครับจังหวะนี้และสกิดข้ามไปก่อนกิริยากรยกให้กับถาปพันธ์ตีจังหวะนี้ ยังไม่ตายครับปิยนุชยังเอื้อมมือ ดึงไว้ได้ครับและจังหวะ2เล่นแล้วปิยนุชก็ยังบินไปรับไว้ได้ครับสุทัตตา ขึ้นตีจังหวะนี้โอกาสเป็นของไอเดียขอนแก่นถาปพันธ์ใส่บล็อกครับ อีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้เป็นแก้วกัลยาโอ้โห
เรียบร้อยครับมาตรงนี้เนี่ย ถูกผู้เล่นของสุพรีมนะครับไปดักถูกทางแล้วนะครับแต่ว่าบอลนั้นมันเข้ามาที่หน้าอกนะครับเข้ามาที่ศีรษะนะครับต้องยกมือขึ้นมาบัง ไล่มาเป็น7-8ครับไอเดียขอนแก่น
ครับ เนมอนครับเสิร์ฟ จีวันนี้ปลื้มจิตครับยังได้อยู่และคราวนี้กิติยากรขออภัยครับเป็นพรพิมล
ลูกนี้ติดบล็อกของทางไอเดียนะครับแต่มาเป็น8เท่ากันแล้วครับ
ไปแล้วครับสุพรีมนครศรีตอนนี้สถานการณ์ ไม่สู้ดีนะครับนี่ครับเมื่อกี้ บินกระจายเลยครับปีนุชแป้นน้อย
วันนี้ก็ถือว่าทำหน้าที่หนักทีเดียวแล้วครับปิยนุช แต่ว่า ผู้เล่นของทางสุพรีมนั้นตัวเก็บสกอร์ครับตัวที่จะจบสกอร์นั้นยังขาดขาดเกินครับกับตัวเซตครับ
และถูกแซงจนได้แล้วครับตอนนี้ ไอเดียขอนแก่นครับนี่ครับขาพันเห็นตรงกลางว่างและหยอดไปครับปิยนุชไม่ทันแล้วครับ
ขึ้นนำเป็นครั้งแรกครับในเซตที่3ครับไอเดียขอนแก่น 9-8 และตรงนี้ครับ สุพรีมต้องแก้ข้ามไปครับเป็นโอกาสของไอเดียขอนแก่นครับและลูกนี้เล่นกระเติงหลังครับนี่ครับภาษาคนไทยเรียกว่าลูกกระเติงหลัง
โอ้ หลากหลายวิธีการเรียกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นภาษาคนไทย
ก็พูดกันง่ายๆว่ากระเติงนะครับ
กับ
ถ้าเป็นฝรั่งก็อาจเป็น one leg take off นะครับ แล้วแต่นะครับ หรือลูกเขย่งตีนะครับแล้วแต่ว่าจะเรียกกันนะครับ
กับ
ก็ต้นแบบก็มาจากประเทศจีนนะครับลูกนี้ ก็ถือว่าเป็นที่นิยมมากเลยสำหรับผู้หญิงนะครับแต่ผู้ชายจะไม่ค่อยเห็นนะครับ
กับ ผู้ชายนี้ก็เน้นหนักใส่กันไปเลยครับ
ใช่ครับ
ผู้ทีมชายแล้วก็มีคิวทำการแข่งขันเหมือนกันนะครับ
ครับในช่วงนี้ก็เข้าค่ายเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับ
ครับ
เตรียมไปแข่งขันมหาวิทยาลัยโลกกับคัดเลือกชิงแชมป์โลกครับสองรายการใหญ่ๆ
ก็ยังดีครับได้เป็นเจ้าภาพนะครับ
ครับ
การแข่งขันในรอบคัดเลือกนะครับ
ครับ เอาละครับเรามาดูครับในช่วงเซตที่3นะครับเข้ามากลางเซตแล้ว
มาครับบอลแรกยังไม่ดีครับปลื้มจิตขึ้น3 เมตรจังหวะนี้ ยังได้อยู่ครับออดูมาครับจัดบ้างครับ3 เมตรแต่ยังรองไว้แล้วปลื้มจิตแตะหยอดแต่ไม่ข้ามตะข่ายครับโอ้
จังหวะครับลูกนี้นี่ก้ำกึ่งนะครับสองจิตสองใจว่าจะเหยียบเส้นหรือเปล่าครับ
11-8ครับโอ้ไหลเลยครับตอนนี้แต้มของไอเดียขอนแก่น
สุพีมือรับดีครับแต่ว่าตีนั้นยังไม่มีแต้ม ถาประภัยพันธ์อีกแล้วครับลูกนี้
โอ้ไปแล้วครับ12-8ครับ ต้องกลับมาให้ได้ครับ อย่างแรกคือสมาธิครับ เหมอนพานุสิทธิ์ครับเสิร์ฟ มาแล้วเสิร์ฟหลุดออกไป เบรกตัวเองไว้ได้เหมือนกันครับ <laughs> ด้านของไอเดีย
เนี่ยครับเรามาดูนะครับว่าช่วงนี้นี่สุพีมนั้น ต้องใช้ยุทธวิธีในการเสิร์ฟนะครับ
สุภตาครับเสิร์ฟ
เสียงเสิร์ฟแรงเลยครับนี่นะครับได้ผลแล้วนะครับต้องยกโค้งครับแล้วก็เป็นโอกาสของสุพีมครับเอาละครับจังหวะที่หนึ่งจะได้หรือเปล่าครับ
โอ้โหจังหวะนี้ครับปลื้มจิตทินขาว เทคตัวจาก3 เมตรกดเข้าบล็อกครับก่อนที่จะ เป็นแต้มให้กับทีมนะครับ
นี่แหละครับอย่างที่บอกไล่มาหนึ่งแต้มแล้วนะครับเป็น10-12ครับต้องเสิร์ฟให้ดีครับวัดกันไปเลยครับ ขอนแก่นนั้นต้องการเก็บเซตนี้ให้ได้ครับ เอาละครับเสิร์ฟได้เปรียบไปแล้วครับต้องแก้ไขแล้วครับ โอ้โห
โอ้นี่ดูบอลแก้ของถาบริพันธ์ครับ
แต่ถาประภัยพันธ์นี่แก้เหมือนไม่แก้เลยครับ
โอ้เปียนุชไปมาครับอีกนิดเดียวเท่านั้นครับบอลก็จะข้ามครับ
อย่างที่บอกครับว่าสุพีมนี่
โอ้โห ครับ
ทีมเวิร์กนี่ยังขาดกันเกินนะครับบอลนี่อยู่ในทีมของสุพีมแต่ว่าไม่ค่อยจะได้เปรียบครับสังเกตไหมฮะเนี่ย
นี่ครับโอ้
บอลอยู่แต่ว่ามันแบบขาดกันเกินยังไงไม่ทราบ
13-10แล้วนะครับ ถาประภัยพันธ์ครับเสิร์ฟ โอ้แล้วปลื้มจิตพลาดครับแต้มนี้14-10แล้วครับ
ลูกนี้เสิร์ฟลงด้านหลังเลยนะครับเสิร์ฟใส่หน้าอกไปเลยครับ
นี่ครับ
ดูนะครับ14-10 แล้วลูกนี้เปลี่ยนไปเป็นเสิร์ฟหยอดครับแล้วก็ได้ผลด้วยครับบอลอยู่ในแดนของขอนแก่นครับได้โอกาสตบ สุพีมรับขึ้นมาใหม่แล้วก็ลูกนี้จากแดนหลังอีกครั้งหนึ่งครับ ขอนแก่นรับขึ้นมาได้แล้วก็ตบใส่มาเหมือนกันแลกกันคนละหมัดนะครับเป็นโอกาสของสุพีมครับตีกลับไปขอนแก่นรับได้ครับและลูกนี้ขอนแก่นเล่นกระเติงหลังครับสุพีมก็รับได้ โอกาสของสุพีมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตีไปยาวๆแล้วก็ลูกนี้ติดบล็อกครับขอนแก่นยกข้ามเข้าไปในแดนของสุพีมสุพีมเล่นบอลโค้งหน้าตาข่ายครับตีลูกนี้ขอนแก่นก็ยังรับได้ ยกขึ้นมาโอ้โหลูกนี้ลองแรลลี่กันเลยครับเล่นกันแล้วก็เปลี่ยนเป็นบอลเร็วครับขอนแก่นก็รับได้ ขอนแก่นอีกครั้งหนึ่งขึ้นตีโดยอนุมาลูกนี้กรรมการบอกว่า ไม่ข้ามนะครับโอ้โห4จังหวะครับโอ้โหสมราคาครับลูกนี้เนี่ย
ไม่มีคำบรรยายใดๆครับสำหรับแต้มนี้ครับ
โอ้สังเกตผู้เล่นครับนี่ยืนนี่ถ้าจะยืนก็ไม่อยู่แล้วต้องเท้าเอวเลยครับยืนน้ำลายกันเลยลูกนี้เหนื่อยมากครับแต้มนี้
11-14 ครับ
เสิร์ฟเบาไปนะครับลูกนี้สุพีมก็เรียบร้อยครับถ้าเสิร์ฟเบาอย่างนี้
หอลงมาครับขึ้นตี
ยังไม่หายเหนื่อยจากแต้มเมื่อสักครู่เลยนะครับต้องมาตีอีกแล้วครับออนุมา
15-11 คะแนนครับ แก้วกัลยากุมุนทลา
ดูนะครับว่าสุพีมนั้นจะใช้ยุทธวิธีหัวเสาหรือบอลเร็วครับและลูกนี้เสิร์ฟดีครับได้แต้มเลยเสิร์ฟ ace ครับ เสิร์ฟลงสนามไปเลยครับ
ก็16-11 คะแนนครับเป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่2ครับเดี๋ยวช่วงนี้ นี่ครับจังหวะที่เสิร์ฟครับบอล
เป็นธรรมชาติของนักกีฬานะครับเมื่อบอลลงต้องยกออก
ครับ เดี๋ยวเราช่วงนี้ไปพักชมสิ่งน่าสนใจกันสักครู่ครับ ชมในสนาม MCC Hall เดอะมอลล์งามวงวานนี่ครับ แน่นแล้วครับทะลักไปแล้วครับตอนนี้
ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับรายการแข่งขันนี้ครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรก Super League
นี่ครับซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติไทยครับก็ได้ ลงสนามนะครับคนละสีเสื้อนะครับ
เอาละครับมาดูนะครับว่า ขอนแก่นนั้นต้องการเซตนี้ให้ได้นะครับไอเดีย-ขอนแก่น เสิร์ฟมาดีครับ แล้วก็สุพีมเล่นบอลเร็วครับลูกนี้สู้อยู่กลางอากาศบอลยังอยู่ในแดนของสุพีมขึ้นมาหัวเสาตบครับขอนแก่นรับขึ้นมาใหม่แล้วก็ยกไปหัวเสาเช่นกันไปออนอุมาครับลูกนี้กระจายครับได้แต้มครับไอเดีย-ขอนแก่น
จี้มาที่พรพิมลเลยครับ โอ้ เหนื่อยนะครับตอนนี้ไอเดีย-ขอนแก่นสามารถทำแต้มขึ้นนำได้ 17-11 คะแนน
5-6 แต้มนี่
กับ
ต้องยอมไอเดีย-ขอนแก่นเลยครับช่วงนี้
แก้วกัลยาครับเสิร์ฟบอลแรกมาดีครับและจังหวะนี้ปืนจิตยังได้ครับกิริยากรยกขึ้นมา ยังเหนียวอยู่ครับคราวนี้จากแดนหลังหยอดเบาๆไม่มีใครตรงนั้นครับ12-17 ครับขยับบ้างครับสุพีม
สุพีนี่เปลี่ยนยุทธวิธีนะครับจากโค้งหัวเสาไม่เล่นนะครับมาเล่น3 เมตรหลังซะมากกว่านะครับ สังเกตให้ดีนะครับ แล้วก็ใช้ยุทธวิธีในการเสิร์ฟครับเอาละครับลูกนี้เสิร์ฟดีแล้วครับ ได้เปรียบแล้วครับแล้วก็ลูกนี้ปื้มจิตตบไอเดียรับได้ขาวไพพันธ์สวนกลับมาครับ บอลยังอยู่ในแดนของสุพีมขึ้นตบหัวเสาครับลูกนี้โอ้โห
มาหนักเหมือนกันครับทางด้านของบัวลีเจริญศรี
สะใจบัวลีแล้วครับลูกนี้ดูนะครับยกไปครับบล็อก2คนตีลอดตรงกลางเลย
13-17 คะแนนครับ กิติยากรยกให้กับอนุมาใส่บล็อกโอ้ยังมือไวครับดึงมาได้แก้ไขของอนุมาโอ้โหแค่แก้ไขก็ยังดีขนาดนี้
นะครับ <coughs> อย่างที่ผมบอกครับว่าบอลของอนุมานี่ไม่มีคำเรามองเหมือนว่าบอลแก้ครับแต่ว่าบอลที่ออกจากมืออนุมานั้นเป็นบอลที่เร็วแรง
ครับ ครับ
นะครับมีความเร็วนะครับตลอด
กิติยากรครับเสิร์ฟ เอาละครับมาไปแล้วครับบอลแรกหลุด แต่ตีจังหวะนี้เป็นโอกาสของไอเดีย-ขอนแก่นครับถาพันหยอดบ้างปีนุชยังบินไปรับไม่ได้ เอาละครับกิติยากรยกมาให้กับเอ็มออนครับโอ้คราวนี้ ฝังเลยครับ
อย่างที่บอกเขาว่าไอเดีย-ขอนแก่นนั้นความหลากหลายนั้นจะมีนะครับมีทั้งบอลเร็ว บอลโค้งแดนหลังนะครับบอล3 เมตรและบอลโค้งนะครับ
เอาครับจังหวะนี้ขึ้นตีติดบล็อกครับสุพีมโอ้โห ไปกันใหญ่นะครับ20-13 คะแนน นี่ครับช็อตไปดื้อๆเหมือนกันแต่ดูแล้วทุกคนพยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่ครับจังหวะขึ้นตีครับ บัวลี
อย่างนี้บอกครับว่าแต่ผู้เล่นแต่ละคนนั้นไม่ธรรมดานะครับประสบการณ์ในการเล่นนะครับ การบล็อกการรับนั้นนะครับ
ต้องแก้เกมแล้วครับอาจารย์นิพนธ์ คือตอนแรกจะตั้งเป้าก็ขอแค่ เข้ารอบรองก็พอแล้วนะครับ แต่มาถึงตรงนี้ทำได้ดีครับสุพีมนครศรีสามารถทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
เอาละครับเรามากลับมาชมกันต่อนะครับว่าจะดูว่าสุพรีมนั้นต้องการจะ เรียกแต้มเพิ่มมาอีกกี่แต้มนะครับนักกีฬาในการลงสนามมันต้องมีเป้าหมายนะครับสถานการณ์อย่างนี้เราต้องรวมกันเลยครับว่าเราจะเอากี่แต้มนะครับ โค้ชผู้ฝึกสอนและนักกีฬาต้องมาคุยกันครับ ไล่มาเป็น14แล้วนะครับ
ห่างอยู่6คะแนนนะครับยัง ก็เหนื่อยเหมือนกันครับ ถ้าจะไล่แล้วจังหวะนี้เสิร์ฟ
แต่หน้านี้นี่
สบายครับ
ดูนะครับว่า ออนุมานี่มาตีโค้งหลังนะครับแล้วก็ลูกที่2ครับ โอ้โห
เรียบร้อยครับแบบนี้
21-14ครับโอ้โหดูครับ
นี่ครับ 21-14
ดูนะครับว่าสุพีมนั้น จะเรียกแต้มอีกกี่แต้มนะครับดูนะครับ ต้องเรียกฟอร์มกลับมาให้ได้ครับ
โอ้แล้ว ยังดึงไว้ได้ดีครับปลื้มจิตเคาะมาคราวนี้เป็นของไอเดียบ้างแล้วครับยกมาให้กับถาปพันธ์ตีใส่บล็อกกิติยากรยกอีกครั้งหนึ่งถาปพันธ์ก็ใส่บล็อกมา รอเลยครับแบบนี้ปลื้มจิตทินขาว บล็อกอยู่ครับ
6 แต้มนี่ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้าเสิร์ฟดีทั้ง2แต้มนะครับ บล็อกสัก2นะครับ ไอเดียต้องการ4แต้มครับ ดูนะครับลูกที่1ครับ เป็นโอกาสนะครับ
งานนี้โดดเด่นในเรื่องบล็อกแล้วครับแล้วก็มาดึงไว้ได้ครับปลื้มจิตคราวนี้สุทัศตาเคาะข้ามไม่ข้ามนะติดบล็อกอีกครั้งหนึ่ง
ฟาวนะครับ
โอ้โห โดนจับฟาวไปก่อนครับ
เนี่ยถ้าอย่างนี้สงสัยจะลำบากแล้วครับสุพรีมครับ
22-15 คะแนนครับ แต่ว่าก็ ถึงแม้แต้มจะขาดแต่ก็สนุกนะครับคู่นี้
ดูนะครับ สุพรีมนะครับลูกนี้ยกขึ้นมาหลังแล้วใส่เต็มๆมาแล้วครับ ต้องการได้จะเรียกแต้มนะครับ
พรพิมลกันบางกับ
ดูว่าจะมาถึง20 หรือเปล่าครับสุพรีมนะครับ ขอนแก่นต้องการอีก3แต้มนะครับ
พัชราพรครับลงไปแทนพรพิมลกันบาง
จริงๆพัชราพรลงมาทีไรนี้ได้แต้มประมาณ2แต้มทุกครั้งนะครับสังเกตให้ดีทางสุพรีม
ครับ
นะครับเนี่ยครับเสิร์ฟมาแล้วก็เสียจังหวะครับเนี่ยได้แล้วครับ1แต้มนะฮะ เนี่ยครับผมถึงบอกว่าจังหวะของสุพรีมนี่ถ้าเปลี่ยนจังหวะนี้ทีไรนี่จะได้แต้มอยู่เรื่อย
เราต้องเน้นบอลเสิร์ฟไว้ก่อนนะครับ
ใช่ครับ ครับ17-22นะครับเราจะมาดูครับว่าสุพรีมนั้นจะถึง20หรือเปล่า
มา
แล้วก็เรื่องนี้ขอนแก่นตีรับได้นะครับสุพรีมเป็นโอกาสของสุพรีมขึ้นตบลูกนี้หัวเสาครับเรียบร้อยครับเป็น18แล้วครับ
ทางนี้ได้
ไล่มาเป็น18-22นะครับ ผมว่าต้องเรียกราวแล้วครับเนี่ยครับต้องเรียกเวลานอกจริงๆครับไอเดียขอนแก่นครับ
สถานการณ์ตอนนี้กลับมาดีขึ้นแล้วครับสุพรีมนครศรีนี่ครับยกมาแล้วสุภตา ตีแหวกบล็อกลงไปครับ
นะครับอย่างที่บอกครับว่าสุพรีมนั้นนี่จังหวะการเปลี่ยนนั้นนี่ แต่ว่าแต้มนั้นมันถูกนำห่างไปสักนิดนึงนะครับไม่งั้นแล้วสนุกทีเดียวแล้วครับ
ครับ
แต่ว่าสถานการณ์อย่างนี้ก็ยังบอกไม่ได้นะครับยังบอกไม่ได้ว่าใครนั้นจะเก็บชัยชนะในเซตนี้ไป อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ขอนแก่นนั้นต้องการอีกนิดเดียวนะครับ สุพรีมก็ต้องการจะตีเสมอให้ได้
เอาครับพัชราพรเสิร์ฟ มาเสิร์ฟดีด้วยครับ
โอ้โหเสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับแล้วต้องแก้ไขครับและดูนะครับเนี่ยครับ โอ้โหนักกีฬานี่จริงๆแล้วต้องรู้แล้วนะครับว่าเมื่อผู้ฝั่งเราเสิร์ฟดีนี่บอลที่จะมาเนี่ยไม่มีหนักแล้วครับ ต้องเตรียมขยับเท้ารับโอ้โหนี่นะครับนี่ถึงบอกว่านักกีฬาความเข้าใจเกมครับ เอาละครับไอเดียขอนแก่นต้องการอีก2แต้มครับ23-18
โอ้แล้วตอนแรกไม่ดีครับแก้ไขไปก่อนครับสุทัศตาโอกาสเป็นของไอเดียขอนแก่นแก้วกัลยา ยังดึงไว้ได้ครับจังหวะนี้สุนัตตาตีใส่บล็อกครับลงไป
ไม่ถูกผู้เล่นครับ
น่าไม่โดนเลยครับ24-18 คะแนนแล้วครับ
นะครับจะดูว่าสุพีมนั้นจะถึง20หรือเปล่าครับ เราจะมาลุ้นกันดูครับไอเดียขออีก1แต้มครับ ไอเดียต้องการ1แต้มครับแล้วก็ดูครับสุพีมขึ้นตีลูกนี้เอาแล้วครับเป็น19ไล่ไปเป็น19-24ไอเดียนั้นต้องการอีก1แต้มนะครับ เพื่อจะเก็บชัยชนะ ในเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับ19-24นะครับ
มี
แล้วก็ช่วงนี้จะขอเช็คตำแหน่งได้ไงไม่ทราบครับทางสุพีมนะครับ เนื่องจากว่าเล่นมาเหนื่อยครับค่อนข้างจะสับสนตำแหน่งนะครับ แล้วก็ต้องขอเปลี่ยนตัวนะครับ
โอลีกลับลงมาสนามครับ กองเชียร์ก็ยังสู้ครับ19-24โอ้แล้ว
และลูกนี้เอ้าครับบอลอยู่ในแดนของสุพีมครับและลูกนี้สุพีมตบครับ ไอเดียขอนแก่นรับขึ้นมาแล้วจบหรือเปล่าครับไม่จบครับบอลยังอยู่ในแดนของสุพีมขึ้นตบติดบล็อกครับลูกนี้หยอดกลับไปเป็นอ้าวลูกนี้ขอนแก่นครับ
ไม่เข้าใจกันครับไปโดนจุดเกรงใจ
โอ้โหไปยืนอยู่ซะดื้อๆครับลูกนี้มาลูกนี้เนี่ยถือมันเป็นลูกนี่ถือว่าถ้ารับขึ้นมานี่ถึงก็จบเกมเลยนะครับได้แชมป์เลย
มองตากันครับแต่ไม่มองบอล
เอาละครับเป็น20แล้วนะครับสุพีม
สุตาครับเสิร์ฟบอลแรกมาดีครับและจังหวะนี้ครับโอ้โหถาประภัยพันธ์ ขึ้นตีครับโอ้
เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ผลการแข่งขันในเซตที่3นี่ ไอเดียขอนแก่นชนะไปด้วยคะแนน25-20นะครับ
นี่ครับโอ้ ตีมันมือเลยครับ ถาประภัยพันธ์
ก็เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับการแข่งขัน รายการ Super League ในครั้งนี้นะครับ
ก็ได้แชมป์ไปครับทางด้านของไอเดียขอนแก่นครับนี่ครับคะแนน เอาชนะสุพรีมนครศรีไป 25-19 25-21 25-20 คะแนนนะครับแล้วก็คว้าแชมป์ไปได้สำเร็จครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ